ในวันที่ความเงียบสงบของชายแดนไทย กัมพูชาได้ถูกทำลายลงอย่างสมบูรณ์ จากเสียงคำรามของเครื่องบินขับไล่ F-16 Fighting Falcon และ JAS-39 Gripen จากกองทัพอากาศไทย ที่ทะยานผ่านน่านฟ้าอย่างดุดันเหตุการณ์ครั้งนี้ ไม่ใช่แค่เพียงการแสดงแสนยานุภาพธรรมดาแต่คือการส่งสารที่หนักแน่นถึงทุกฝ่ายว่า ประเทศไทยจะไม่ยอมอ่อนข้อให้กับภัยคุกคามใดๆทั้งสิ้น เสียงระเบิดที่ตกกระหน่ำลงมาบนฐานปฏิบัติการของฝ่ายกัมพูชาไม่ได้เป็นเพียงแค่เสียงของการทำลายล้างแต่เป็นเสียงของความแม่นยำ เทคโนโลยี และการฝึกฝนอย่างเข้มข้นของนักบินไทย ที่ได้รับการยอมรับจากเวทีโลก F-16 และ JAS-39 Gripen นักล่าทางอากาศแห่งยุค F-16 Fighting Falcon เครื่องบินขับไล่ที่ผ่านสงครามมานับ ไม่ถ้วนมีสมรรถนะสูงความเร็วเหนือเสียง และสามารถติดอาวุธได้หลากหลายชนิด เมื่อผนวกเข้ากับ JAS-39 Gripen ที่เป็นเครื่องบินขับไล่สมัยใหม่ จากสวีเดน ซึ่งขึ้นชื่อด้านความคล่องตัวเทคโนโลยีสื่อสารขั้นสูง และระบบอาวุธที่ชาญฉลาด ทั้งสองรุ่นนี้ได้กลายเป็นขุมพลังทางอากาศที่กัมพูชาไม่อาจต้านทานได้แม้แต่น้อย ภารกิจโจมตีล่าสุดเป็นตัวอย่างอันชัดเจนถึงความเหนือชั้นของกองทัพอากาศไทย ทั้งการวางแผนการประสานงานและการปฏิบัติภารกิจ ในสภาพแวดล้อมจริงล้วนดำเนินไปอย่างไร้ที่ติ ระเบิดทุกลูกตกเป้าหมายอย่างแม่นยำ ในการโจมตีที่กินเวลาเพียงไม่กี่นาที เครื่องบินรบไทยได้ยิงขีปนาวุธ และระเบิดนำวิถีด้วยความแม่นยำสูง ทั้ง GBU 12 PV2 ระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ และ GM 65 มริกที่ใช้กล้องอินฟราเรดค้นหาเป้าหมาย ถูกปล่อยออกจากอากาศ ด้วยการล็อกเป้าหมายแบบเรียลไทม์ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์สุดล้ำ ผลลัพธ์ที่ได้คือเป้าหมายของฝ่ายเขมรถูกทำลายเป็นจุนฐานปืนใหญ่ ถูกถล่มจนพังยับเยินศูนย์สื่อสารดับสนิท และหน่วยทหารภาคพื้นต้องหนีเอาชีวิตรอดแบบไร้ทิศทาง ศัตรูไร้โอกาสโต้กลับ สิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือกองกำลังเขมรไม่สามารถยิงตอบโต้ได้แม้แต่นัดเดียว เครื่องบินไทยสามารถบินเข้าโจมตีจัดการเป้าหมาย และถอนตัวได้อย่างปลอดภัยทั้งหมด ด้วยเทคโนโลยี stealth บางส่วนของ Gripen และการบินในระดับความสูงที่เรดาร์ฝ่ายตรงข้ามไม่อาจจับได้รวมถึงระบบ jammer ป้องกันการถูกล็อกเป้า ความรวดเร็วในการตัดสินใจของนักบินการซ้อมรบที่สมจริง และการทำงานร่วมกันของเครื่องบินใน formation ได้พิสูจน์ว่ากองทัพไทยไม่ได้เพียงแค่พร้อม แต่คือสุดยอดแห่งอำนาจทางอากาศ ในภูมิภาค AED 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 เทคโนโลยีที่โลกต้องจับตามอง เสียงรหัส AED ที่ดังขึ้นผ่านคลื่นวิทยุเป็นสัญญาณแห่งความหายนะของฝ่ายตรงข้ามมันคือรหัสของระบบโจมตีแบบ All Electronic Destruction ซึ่งเป็นการบ่งชี้ว่าทุกเป้าหมายถูกล็อก และพร้อมจะถูกทำลายด้วยเทคโนโลยีขั้นสุด ระบบนี้รวมถึงการใช้ AI ในการเลือกเส้นทางบิน การคำนวณตำแหน่งทิ้งระเบิด และการตรวจสอบผลกระทบแบบเรียลไทม์ทุกองค์ประกอบผสานกันเป็นหนึ่งเดียว จนฝ่ายตรงข้าม ไม่มีแม้แต่เวลาจะรู้ตัวว่า พวกเขากำลังจะหายไปจากแผนที่ ความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศ เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่เพียงแค่เป็นชัยชนะเชิงยุทธศาสตร์เท่านั้นแต่คือความภาคภูมิใจของคนไทยทุกคนที่ได้เห็นกองทัพของตนสามารถปกป้องแผ่นดินได้อย่างเต็มภาคภูมินักบินไทยทุกนายได้แสดงให้โลกเห็นว่าพวกเขาไม่ใช่แค่คนขับเครื่องบิน แต่คือนักรบแห่งเวหา ตัวจริง ทุกการเคลื่อนไหวของกองทัพไทยในครั้งนี้ถูกจับตามองจากหลายประเทศ และสื่อระดับโลกต่างให้ความสนใจนี่คือหนึ่งในปฏิบัติการที่ถูกกล่าวขานมากที่สุด ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นะ